อกสารนะครับ เข้าไปในคูหาอะไรก็ไม่ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับเอกสารต่างๆ นะครับ อันนี้คือ หน้าที่อำนาจหน้าที่ของท่านและแบบกว้างๆแล้วจะลงย่อยอีกทีหนึ่งคือ หน้าที่ของแต่ละคนทำอะไรนะครับกปนนะ ทีนี้นะครับกปนทุกท่านเนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานับตั้งแต่วันที่รับการแต่งตั้ง ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา นะ และเมื่อไหร่ที่ท่านปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต ในการเลือกตั้งนะครับถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น นะ กฎหมายก็จะคุ้มครอง โดยท่านไม่ต้องรับผิดทางแพ่งทางอาญาหรือว่าทางปกครอง กกต.ก็จะรับผิดชอบให้ ท่านไม่ต้องรับผิดชอบแต่ต้องเป็นโดยสุจริตนะฮะ เป็นโดยสุจริตท่านไม่ต้องเสียอะไรเสียแต่เวลาแหละ นะ ไปศึกษาเนาะ นะ แต่ในนี้นะคือค่าเดินทางการเดินทางอะไรก็จะออกให้แหละนะครับค่าที่พักที่เพื่อนกกต.
ฝึกอบรม เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็การออกเสียงประชามติปีพุทธศักราช 2569 นะครับ
ก็จะออกให้ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับถ้าเราทำโดยสุจริตไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดถึงว่าเราจะเสียค่า
ที่หอประชุม
ทางมุ่งทางแพ่งเสีย
เทศบาลตำบลลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อาญาตรงนี้ไม่มี ถ้าเราทำ อันนี้คือหน้าที่กว้างๆของ
วันที่ 26 มกราคม ถึงวันที่ 30 มกราคม 2569 ซึ่งผม
กกต. ทีนี้นะครับ
มา ทำหน้าที่เป็นวิทยากรนะครับ
กกต.
วันนี้
ไม่ใช่กกต.กปน.จะทำผมบอกแล้วว่าจะทำหน้าที่อยู่ 3-4 ส่วน อันแรกคือ ก่อนวันเลือกตั้ง 2 วันเลือกตั้งวันลงคะแนน 3 หลังการลงคะแนนคือการนับคะแนนและส่งหีบบัตรเสร็จเรียบร้อยจะมีแค่นี้ ทีนี้เราจะมาดูวันก่อนวันเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งท่านทำอะไร อันแรกคือท่านต้องมาอบรมอย่างเงี้ยยังไงท่านก็ต้องมาอบรม ถ้าไม่อบรมท่านก็ไม่รู้ อ่านก็ยังไม่เข้าใจผมคือกันนะครับพวกผมนะครับก็ต้องไปอบรม นะ วันอบรมผมอันเนี้ยให้ประธานทุกหน่วยเนี่ยลองมองดูว่า ใครจะทำหน้าที่อะไร ให้เขียนไปนะครับแล้วก็บอกเจ้าตัวเขาด้วย ถ้าเสียอาจารย์หน่วยเห็นอย่างเนี่ยสมมติว่าอาจารย์นวลทำหน้าที่อะไร มันจะมีหน้าที่ที่บอกแล้วว่าหน้าที่จะมีแค่หนึ่ง ผู้ อำนวยความสะดวก หน้าหน่วย คือหน้ากระดานนะ ไปบอกเขาว่า เมืองเด้อเมืองอันนี้ ป้ายนี่เป็นมีซื้อบ่เมืองไรซื้อ เมืองลำดับ จำลำดับเข้าไป นะลำดับนะครับไม่ใช่บ้านเลขที่ลำดับ นะ อำนวยความสะดวกจะมี2คน เพราะว่ามี2กระดานใช่ไหมครับ1กระดานเลือกตั้งสสอีก2กระดานประชามติ2คน คนที่3เนาะคน1 2ไปแล้วคนที่3บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ เห็นว่า ตรวจสอบบัญชีเขาเอาบัตรมาเนี่ยมาแสดงตัวใส่สิทธิ์เนี่ย เขามาตรวจสอบให้เขาลงชื่อ รายละเอียดได้จะลงเองเดี๋ยวหัวหน้างานจะมาลงเองเดี๋ยวจะฟังนะ คนที่4มอบบัตรแบ่งเขต คนที่5มอบบัตรบัญชีรายชื่อ คนที่6คุมคูหาคนที่7คุม หีบบัตร คนที่8ก็เหลือไว้ถ้าเหลือนะครับก็เอาไว้สับเปลี่ยน ประธานกับนั่งเฮ็ดเอกสารนะครับเมืองเอกสารกปส ก็คือลงประชามติเนาะกรรมการลงประชามติ มี4คน4คนก็เต็มเป๊ะเลยครับ ว่าไผสิเฮ็ดไผสิตรวจบัญชีรายชื่อไผสิมอบบัตรไผสิคุ้มคูหาไผสิคุ้มหีบบัตร ให้ลงชื่อไว้เลยครับ ให้บอกเจ้าตัวให้เขารู้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันเลือกตั้งวันที่8ทุกคนจะรู้หน้าที่ของตนเอง ว่าจะต้องทำอะไรบ่ต้องไปโอนอัวกันครับ จักสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้ประธานต้องบอกเลยว่าไปเจ้าไปเฮ็ดประชุมกันก่อนก็ได้ นายกอจะไปนี่นายขอจะไปนี่นายงอจะไปนี่ ให้ไปนั่งเพราะว่าเราจัดเก้าอี้ไว้อยู่แล้วให้ไปนั่งประจำที่ก่อน อย่าฝ่ามายืนไปนั่งประจำที่สักพัก นี่มันจะชัดเจนมันจะง่ายในการบริหารจัดการ และอีกอันหนึ่งก็คือการนับคะแนน ท่านก็ตั้งไว้เลยนะครับ ใครจะเป็นคนขี้บัตรออกมาจาก หีบบัตร ขี้บัตรใครจะเป็นคนขานคะแนนคือผู้วินิจฉัยบัตรนะครับว่าตามหน่วยวิชาการเนาะ แล้วคนขานคะแนนเอาแบบเฮ้านี่คนขานคะแนนขี้บัตรปุ๊บส่งให้คนขานคะแนนคนขานคะแนนก็ว่าเอาเมืองเอา B00 ผู้แล้วใครจะเป็นคนขีดคะแนน ใครจะเป็นคนฉีกคะแนนใครจะเป็นคนเจาะบัตร แต่4คนน่ะ ทั้ง3กระดานแต่4คน เลือกตั้งสสเป๊ะกปนกปสแล้วก็เป๊ะ บ่มีเศษ อันนี้จะรู้หน้าที่ของตนเองเลยถ้าประธานบอกกปนว่าใครมีหน้าที่อะไรยังไงนะครับ นะ ขอความกรุณาพวกท่านนะครับ ให้ หลังจากที่เบรกก็ได้หรือว่าหลังจากที่พักเที่ยงก็ได้นะครับท่านเขียนไว้ก่อนก็ได้ประธานเขียนก็ได้เอาไอ้ปากกาเขียนก็ได้มันมีรายชื่อกปนอยู่ใช่ไหมครับรายชื่อ ว่าใครทำอะไร
หัวหน้า ตารางมอบหมายภารกิจอันเก่าเรายัง
นะครับ ทีนี้นะครับ
ตารางอันมอบหมายภารกิจเรา ที่ลองคิดเฮ็ด
หลังจากท่านแบ่งเรียบร้อยนะครับแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่ในไฟล์บ่ให้เด็กน้อย ที่เคยปริ้นมา
วันอบรมเสร็จเรียบร้อยและต่อไปจะเข้าสู่การรับมอบ
บ่ ที่เรามอบภารกิจที่
วัสดุอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์
ลองคิดอยู่นำกันกับเรา
การรับมอบวัสดุอุปกรณ์ทุกครั้งจะวุ่นทุกครั้ง
เดี๋ยวสิโทรหาเลาหาเลายังให้เลาส่งให้ ให้เขาปริ้นมา
เพราะคนเยอะ สถานที่แคบ ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าจะเอา หน่อยๆ คนไปแต่เช้าก็ดีแต่คนไปสายๆบ่ายๆก็บอกว่าคือไปสายแท้แต่ก่อนคือมาหาแต่เช้า นะครับ เราก็ต้องไหลไปตามนี้ นะครับ การรับวัสดุอุปกรณ์ กรรมการประจำหน่วยทุกคนต้องไป เพราะว่ามันจะมีเอกสารให้เซ็นอยู่ นะ เอกสารนะครับในเล่มนี้นะครับก็ต้องได้เซ็น กรรมการประจำหน่วย เจ้าที่รักษาความปลอดภัยก็ได้เซ็นทุกคนต้องได้เซ็นตรงนี้ และบัตรก็ต้องได้เซ็น นะ เซ็นในหน้าปกบัตร แม้ ในคู่มือก็จะบอกว่ากปนไม่น้อยกว่า5คนกปสไม่น้อยกว่า3คนและรปภไปรับผิดบัตรก็ช่าง แต่เราต้องไปหมดเวลาไปเซ็นมันต้องได้เซ็น นะเอกสารทางอำเภอที่รับค่าตอบแทนต่างๆมันก็ต้องได้เซ็น นะครับก็ต้องเอาไปหมดนะฮะ